สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับความ อัศจรรย์ก็คือเป็นส่วนของ ถั่วฝักยาวที่ว่าทำไมจะต้องทำค้างให้เขานะคะ เพราะว่าค้างจะเป็นส่วนหนึ่งที่ถั่วฝักยาวใช้ในการยึดเกาะนั่นเอง สังเกตว่าต้นนี้จะเห็นชัดก็คือเขาจะ เริ่มพันลำต้นไปตามค้างที่ เราเตรียมไว้ให้เขานะคะ และก็ต้นนี้ก็จะเห็นว่าเขาเริ่มที่จะทำการโค้งหาสิ่งยึดนั่นเอง ฝั่งนั้นก็เจอ ตัวค้ำยันแล้ว ส่วนนี้ก็เจอ ที่ค้ำยันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนที่เราพยายาม สร้างแบบฉบับเก่านะคะ เพราะว่าเราต้องการลดต้นทุนนั่นเอง และก็ถ้าใครชอบวิดีโอสั้นอันนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้มีแรงในการทำสวนแบบ ประหยัดและดั้งเดิมต่อไป ขอบคุณมากค่ะ